เปิดปัจจัยบาร์ซ่าทำยังไง ปลุกเสกแรชฟอร์ดคืนชีพ มาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรง หลังเหมาคนเดียว 2 ประตูช่วยให้บาร์เซโลนาบุกไปคว้าชัยเหนือนิวคาสเซิล2-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่นของแรชฟอร์ดกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แฟนบอลและสื่อในสเปนต่างพากันยกย่องว่าแข้งรายนี้กำลังกลับมาอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับคำว่า World Class อีกครั้งในสีเสื้อของเจ้าบุญทุ่ม ในเกมดังกล่าวแรชฟอร์ดใช้ทั้งความเร็วและการเคลื่อนที่อันชาญฉลาดในการฉีกแนวรับคู่แข่ง โดยประตูแรกเกิดจากการวิ่งทะลุช่องเข้าไปรับบอลก่อนซัดเต็มข้อเสียบเสาแบบเฉียบขาด ขณะที่ประตูที่ 2 เป็นการใช้ทักษะการอ่านจังหวะในกรอบเขตโทษและยิงไกลเข้าไปอย่างเฉียบขาดบาดใจ ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณของกองหน้าที่มีความเฉียบคมขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้ สำหรับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงปัจจัยที่ทำให้แรชฟอร์ดกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ไฉไลอีกครั้งในสีเสื้อของบาร์เซโลนาว่ามีปัจจัยที่น่าสนใจอะไรบ้าง ปัจจัยที่ 1 ครับบทบาทใหม่ในระบบของฮันซี่ฟลิก การถูกปรับให้ยืนเป็นกึ่งกองหน้าฝั่งซ้ายช่วยให้แรชฟอร์ดใช้จุดแข็งเรื่องสปีดและการดวล1ต่อ1ได้เต็มที่ไม่ต้องยืนติดเซนเตอร์แบ็กมากเกินไปเหมือนสมัยอยู่กับแมนยูไนเต็ด ปัจจัยที่ 2 ครับการยิงประตูสำคัญในเกมยุโรปการยิง 2 ประตูใส่สาลิกาดงทำให้แรชฟอร์ดดูมีออร่าและมีท่าทางที่มุ่งมั่นอีกครั้งรวมทั้งการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องภายใต้ทีมสตาฟแพทย์ของบาร์เซโลนาส่งผลให้แรชฟอร์ดกลับมามีความฟิตเต็มร้อยสามารถวิ่งกดดันคู่แข่งได้ตลอด 90 นาที ปัจจัยที่ 3 ครับการประสานงานกับเพื่อนใหม่ อีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้แรชฟอร์ดฟอร์มปังก็คือการประสานงานกับเปดรี้ ลามินยาเมาและโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ช่วยเปิดพื้นที่ให้แรชฟอร์ดได้เล่นอย่างอิสระไม่ต้องเป็นตัวแบกเกมรุกเพียงคนเดียว นอกจากนี้ครับยังมีการรวบรวมบทวิเคราะห์ผลงานของแรชฟอร์ดในเกมกับนิวคาสเซิลโดยสื่อลูกหนังชั้นนำของแดนกระทิงดุออกมาพูดถึงผลงานอันร้อนแรงของมาคัสแรชฟอร์ดไปในทิศทางเดียวกัน มาก้าระบุว่าแรชฟอร์ดคือการเสริมทัพที่ทำให้บาร์ซ่ามีมิติใหม่เขาผสมผสานทั้งพลังความเร็วและการจบสกอร์ที่เฉียบคม ขณะที่มุนโดเดปอร์ติโวเผยว่า 2 ประตูของแรชฟอร์ดไม่ใช่แค่ชัยชนะในเกมนี้แต่เป็นการส่งสัญญาณว่าบาร์เซโลนากลับมามีอาวุธร้ายในเกมรุกอีกครั้ง ส่วนสปอร์ตนะครับวิเคราะห์ว่าการย้ายทีมครั้งนี้ครับช่วยปลุกตัวตนของแรชฟอร์ดเขากำลังเล่นด้วยความสุขและเมื่อเขามีความสุขคู่แข่งในยุโรปต้องระวัง อัปเดตทุกกระแสแชร์คอนเทนต์สุดปังกับคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับอย่าลืมกลับมาติดตามคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันทั้งใน Facebook และ YouTube อย่าลืมกดติดตามพวกเรากันเยอะๆนะครับ